ไม่ดุอย่างที่คิดนะครับ อากาศครึ้มอยู่ครับ ยนโฉมกันนะครับ ตัดเปิดมาถึงรังแรกเลยนะครับ เราลุยลงมาหาไหมสวัสดีครับ พบกับผมโอเคช่องหากินเรียบง่ายครับ วันนี้เรา พามาหามิมครับ หลังจากห่างหายไปนานแรมปี ไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วนะครับ หมายนี้เป็นหมายริมแม่น้ำ ถ้าใครเคยดูคลิปผมแรกๆก็จะเคยเห็นนะครับ หมายนี้เคยหาไว้เมื่อคลิปเมื่อปีที่แล้วครับ และปีนี้เราก็มาหาซ้ำเมื่อถึงฤดูกาลของการล่ามิมนะครับ เป็นแม่น้ำยมนะครับ ที่ว่าแห้งขอดแล้ว ตามชายริมแม่น้ำ ก็จะมี พวกต้นไม้ลาบแห้งนะครับนั่นนะมิมจะเกาะอยู่ตามนั้น เราจะมาเดินหาลุยหากันนะครับ ว่าจะมีผลงานกันมากน้อยขนาดไหน มารอชมกันได้เลยครับ แล้ววันนี้ก็เป็นวันอากาศครึ้มๆนะครับ เมื่อเช้าฝนได้ลงเม็ดตกมาเหมือนกันครับ แต่ตกไม่มากเท่าไหร่ เราก็เลยอยากจะมาลองดูนะครับ ว่าหามิมในวันที่ฟ้าครึ้มฝนตก ดูซิว่ามิมจะดุอย่างที่เขาพูดเขาล่ำลือกันไหมครับ ถ้าเจอเราจะได้ทดลองนะครับ ว่ามิมจะดุจริงไหม ไปตามชมกันครับ ว่าจะมีมิมให้เรา ได้ทดลองกันไหมครับ เดินเลาะริมแม่น้ำไปเลยครับ หมายทางฝั่งนู้นผมได้หาไปแล้วนะครับ หาไปเมื่อ 3-4 วันที่แล้วได้ไป 5-6 หลังครับ ฝั่งนู้น แต่ผมไม่ได้ทำคลิปนะครับ แต่วันนี้มาหาฝั่งนี้ เลยเพิ่งทำคลิปนะครับ โอเคครับ ไปรอชมครับว่าฝั่งตรงข้ามจะสู้ฝั่ง ตรงข้ามนู้นได้ไหมครับ รอชมกัน มาไม่ไกลจากที่จุดลงไม่เท่าไหร่ครับ เราก็เจอแล้วครับหลังแรก ที่เราจะได้มาทดลองกันในวันฟ้าครึ้มว่าจะดุจริงไหมครับ ฝนเพิ่งลงเม็ดไปด้วยมาเมื่อเช้า นี่ครับมิมของเราอยู่ต่ำๆครับ ให้ดูมิมกันครับ นี่ครับมิมของเรานี่เลย หลังกลางๆนะครับ ไม่ถึงกับใหญ่มากแต่ก็โอเคแล้ว สวยเลย นี่ครับเดี๋ยวไปตีกันเลยครับ นี่นะครับ เราใช้กากมะพร้าวเป็นควันนะครับ เราจะเป่าควันเข้าไปแล้วครับ ลมย้อนนะครับไม่ถึง อ๋อตอนนี้ขวัญถึงแล้วนะครับ โอ้หัวน้ำสวยครับ หัวน้ำสวยครับ นี่ครับหดแล้ว นี่นะครับ หัวน้ำค่อนข้างสวย นี่เป็นมิ้มนะครับ โอเคครับหัวน้ำ นี่ครับหัวน้ำสวยงามครับ เดี๋ยวไปรอชมตอนตัดเสร็จแล้วค่อยมาดูกันนะครับ โอเคครับ เลยนะครับ เราก็ได้ทำการตัดเสร็จออกมาแล้วครับหลังแรก หัวน้ำสวยมาก ไม่ดุอย่างที่คิดนะครับ อากาศครึ้มหรือไม่ไม่ดุนะครับ ไม่มีโดนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปรอชมรังต่อไปกันครับ รังแรกเรายังถืออยู่นะครับเพิ่งตีมาใกล้ๆนี่ ข้างๆนี่ครับรังที่สองก็อยู่ใกล้ๆเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูครับ นี่ครับรังที่สองของเราอยู่ห่างกันไม่ถึง10 เมตร อยู่ใกล้ๆกันเลยครับต่ำมากรังนี้ เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ มิ้มหามิ้มในวันฟ้าครึ้มฝนตกครับ โอเคครับลุยเลย นี่ครับ ตัดเปิดมาถึงรังมิ้มแล้วนะครับ หัวน้ำปิดตาครับ รังกำลังพอได้แล้วครับกำลังไม่เชิงแก่ขาวกำลังดีครับ โอเคครับ รังที่สองของเราสวยครับ เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วลุยต่อครับรอชมรังที่สามครับว่าจะมีอีกไหมโอเคครับไป เราลุยลงมาหาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ สองแต้มติดๆกันเลย มิ้มชายแม่น้ำยมครับผม มารอชมต่อไปครับว่าจะมีรังที่สามไหมตอนนี้สองรังแล้วครับ โอเคครับ ลุยต่อครับ นี่ครับ ก็เดินมาไกลจากสองรังแรกพอสมควรครับ มาเจออีกรังนึงครับติดดินเลยรังนี้เดี๋ยวให้ดูให้ชมนะ รังที่สามของเรารังใหญ่ซะด้วยครับโอเคครับชมมิมกัน นี่นะครับ รังที่สามของเราต้องก้มกันหน่อย ตูดรังแทบจะ ถึงพื้นดินเลยนะครับนี่ รังสวยเลยครับใหญ่ โอเคครับเดี๋ยวไปตีกันครับผม นี่ครับ ยนโฉมกันหน่อยสวยเลยครับดูหัวน้ำ หัวน้ำไม่ปิดตานะครับแต่เต็มทุกรู รังก็แม่กำลังเลยครับ สวยงามครับ ตัดกันเลยครับ ตอนนี้เราก็ตีรังที่สามเสร็จออกมาแล้วนะครับ ตัวอ่อนมีวงนอกอย่างเดียวครับแต่หัวน้ำเต็มทุกรูนะครับแต่ยังไม่ปิดตา โอเคครับตอนนี้ก็สามรังแล้วเดี๋ยวเรา ลุยต่อครับ ว่าจะมีรังที่สี่อีกหรือไม่ ลุยต่อยาวๆครับวันนี้อากาศดีครึ้ม ตีมิ้มในวันฟ้าครึ้ม ช่วงเช้าฝนก็ลงเม็ดนิดหน่อยครับ อากาศดีครับไม่ร้อนครับลุยยาวๆได้ครับโอเคครับ ตอนนี้ก็เดินกลับแล้วนะ เดิน ไปไกลทางนู้นไม่เจอเลยนะครับ ซึ่งมิ้มมันไม่ลงมันลงอยู่เกาะนี้ครับ ก็เดินมาถึงรังมิ้มที่เราตีชุดแรกแล้ว ผมได้เกาะนี้เกาะเดียวเนี่ย3รังเลยนะครับ ไปทางหลังนู่น เดินไปข้างหลังนู่นไม่เจอเลย เราก็เลยกลับครับ มันสิ้นสุดหมายแล้วทางนู้น ไม่ค่อยมีป่าให้หาแล้ว นี่ครับมิ้มเราห้อยไว้ละทางเลย นี่ครับมิ้มเราที่ห้อยไว้3รังนะครับ วันนี้ สรุปผลงาน3รัง ทางฝั่งนี้นะครับได้3รัง แต่ทางฝั่งนู้นมาหาหลายวันแล้วครับ ได้ไป6รังนะครับ ทางเลาะฝั่งนู้นยาวไป แต่ผมไม่ได้ทำคลิปนะครับ ฝั่งนี้ ที่ว่าได้ไป6รังนะครับ ไม่ได้ทำคลิปนะครับ มีรูปภาพครับเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดู แต่ส่วนฝั่งนี้ สรุปผลงาน3รังครับ สรุปผลงานอย่างที่เห็นครับ3รัง ในวันฟ้าครึ้มๆนะครับ ออกมา5โมงประมาณ5 โมงครึ่งครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมงครับ2 ชั่วโมงครับ ไม่พอ2 ชั่วโมงครับ3รังก็โอเคครับ ถือว่าพอได้ครับ กับเวลาชั่วโมงกว่าๆไม่โดนครับ3รังไม่โดนสักแม่นึงครับ ในวันอากาศครึ้มๆฝนลงเม็ดที่เขาว่าจะดุ แต่ก็ไม่ดุนะครับ โอเคครับ แล้วคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรที่ไหนรอติดตามชมนะครับ คลิปนี้ขอจบไปได้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ครับ